ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่จูนพาแซ่บนะคะ วันนี้จะมาทำแหนมหมูค่ะ อ่า วัตถุดิบมีอะไรหรือเปล่าคะ มีหมูสับนะคะ อ่า ประมาณครึ่งโลค่ะ วันนี้แม่จูนทำกินเองนะคะ แล้วก็มีหนังหมูนะคะ หนังหมูหั่นซอยประมาณสามขีด แล้วแต่ชอบค่ะ ชอบมากชอบน้อย อันนี้เอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มแล้วก็มาหั่นซอยนะคะ เล็กๆ อ่า แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ กระเทียมโขลกให้ละเอียดค่ะ แล้วก็มีเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อ่า เพราะว่าหมูห้าร้อยกรัมนะคะ อ่า แล้วก็จะมีถุง แล้วก็มียางรัดค่ะ คืออันนี้เราไม่มีใบตองนะคะ เราก็มีอันนี้ด้วยค่ะ เอาใส่ไปด้วยลูกโดดนะคะ ถ้าเราทำกินเสร็จแล้วนะคะ อ่า เราก็ คือเราสามารถเอาไปทอดไปย่างอะไรก็ได้ทำให้สุกได้นะคะ แต่ต่อขั้นตอนว่าทำยังไงนะคะ อ่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ค่ะ เกลือนะคะ อ่า เสร็จแล้วถุงมือวิเศษค่ะ ว้า ถุงมือวิเศษ อ่า แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมที่เราโขลกไว้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่า แล้วเราก็ขยำค่ะ ขยำคลุกเคล้า ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ทำ ทำกินได้เลยค่ะ ง่ายมาก แล้วก็ใส่หนังหมูลงไปเลยค่ะ ขยำนะคะ อ่า อันนี้ไม่มีอะไรมากเลย มีแต่กระเทียมกับเกลือนะคะ เพราะอันนี้ก็ทำให้เปรี้ยวแล้วค่ะอ่า โอเคค่ะ ตอนนี้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ที่เราหมักไว้ เราจะมาทำการห่อแหนมนะคะ อ่า เราใช้ถุงทา แล้วก็ยางรัด แค่นั้นนะคะ เพราะเราทำกินเองเรา เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ก็ให้พอประมาณที่เราห่อได้นะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ ประมาณเท่านี้นะคะ อ่ะ เอาลูกโดดเขาใส่ไปเลย อันนี้เราทำกินเองนะคะ ทำง่ายๆ เราดันเข้าไปให้สุดเข้ามุมนะคะ ไม่ให้อากาศมันเข้านะคะ ทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า ม้วน นี่ค่ะ ก็ได้นะคะ ม้วนให้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอายางรัด เห็นไหมคะ ก็เป็นรูปร่างแหนมแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ชั้นเดียวก็ได้ สองชั้นก็ได้ค่ะ เพราะเราทำกินเอง เราไม่ได้เอาไปแช่เย็นอะไรนะคะ ไม่ได้เอาไปข้างนอกขายอะไร อันนี้เราทำกินเองค่ะ เราไม่ต้องได้ซื้อนะคะแหนม